อ้าวคุยกันเลยมาแล้ว นะฮะ เป็นวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด
ด้วย
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่กับเราสามคนนะครับ อยู่กับผมเมฆธีรวัฒน์ฮะ <laughs> ไม่
ครับ
ไม่อยู่กับผมเมฆธีรวัฒน์ทองพิระ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
แล้วผมเมฆธีรวัฒน์ทองพิระ แล้วก็ผมเมฆธีรวัฒน์ทองพิระครับ
แล้วผมโฟกัสขบวนนะฮะ
แล้วแล้วคุณเป็นใครฮะคุณ
ครับ ใครวะเนี่ย
อ้าว
เอาไปเจ๊เอาไปเจ๊โฟฮะ
อ๋ออ๋อเหรอฮะสวัสดีคุณโฟฮะสวัสดีฮะฮะสวัส
วันนี้เนี่ย
สวัสดีฮะ เราสลับตัวกันแล้วอ้าวแล้วแล้วเมฆอยู่ไหน
สวัสดีฮะ อ๋อไม่เป็นเด็กอนามัยอยู่อะ
เด็กฮะฮะไอเด็กอะไรไหมอ่ะ
อีกชะเด็กอนามัย
เออโอ้ยบ้าบอจริงเชียว <laughs> มา วันนี้นะครับ ใครอยากแลกโฟโต้เคนอะไรนะครับ คุยก่อนเดทเทเด มีเทเดให้ด้วยอ่ะ เทเดให้ด้วยอ่ะนะครับ ใครมีเหรียญฟูโตเคนนะครับ มีอะไรบอกมาเลย เออลืมบอกไป พูดถึงฟูโตเคนพี่แต่รักวันศุกร์นี้นะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับ เออ
อืม
ครับผม
นะครับ ใคร ใครยังไม่เคยมาเล่นนะครับ มากันหมดเลยนะครับ <laughs> มากันเยอะๆนะครับ ชิงชิงเงินรางวัลสี่สิบเจ็ดบาทและ voucher ช้อปปิ้งหนึ่งร้อยบาทนะครับ เออ นะครับ อะไรเนี่ย นี่ติครูสองคนจะเป็นเด็กอนามัยกันหมดแล้วเหรอ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ให้ต้องอนามัยจริงฮะเพราะว่าต้องตื่นตื่นแต่เช้าอ่ะเออ
เออ ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าประมาณตีสี่ตีห้าจริงๆเอ้จริงๆเป็นครูนี่เร็วตื่นต้องตื่นเร็วกว่าตื่นเร็วกว่าเด็กใช่ไหมหรือยังไง
เป็นเร็วกว่าเด็กเป็นเร็วกว่าเด็กอ้าว
ใช่
เออ
ถ้าตื่นตื่นช้ากว่าเด็กโอ้โหโห
ตุยนะครับ
เรียบร้อย
อ่ะผมว่าเกมแน่นอน
ไม่ต้องสอนแล้ว
เออ ไม่ได้ ไม่ได้สิมันต้องตื่นเร็วกว่าเด็กเลยเนาะเออ นะครับ มาเตรียม
เออ
มาต้องเตรียมการเรียนการสอนมันเตรียมการสอนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณทุกท่านนะครับ
นะครับ
นะครับ ก็ครูเมฆครูครูเมฆนะครับ ก็สอนคณิตศาสตร์ใช่ไหมเอออะไรอยากรู้ว่าวันอาทิตย์คุณอัครเดชได้นอนไหมฮะ หลังจากโดนรักเธอเสมอสามภาค ภาคสามไป <laughs>
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ได้นอน
น่าน่าจะได้นอนแหละฮะน่าจะได้นอนแหละฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวผมเห็นห้าทุ่มยังคอมยังมาคอมเมนต์อยู่เลย
ไอ้เหี้ย
ผมผมยังเห็นห้าทุ่มยังโผล่ในเฮดอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าน้องไม่หลับไปเนี่ยคิดว่า
ไม่ โอน นอนไม่หลับละ งุนง่าน
เออ เนาะ แต่เรียกว่านอนไม่หลับนะ อ่ะ แต่แต่ไม่เป็นไรครับผ่านมาสองวันแล้วเออ
อือฮึ
คงคง เออนะเขาก็ได้พักผ่อนแล้วล่ะอย่างน้อย นะครับก็ ไม่ต้องห่วงกันนะฮะคุณชัยนันท์ก็ยังอยู่กับเรายังอยู่ยังอยู่สบายดี <laughs> นะฮะ
ทุกคนยังอยู่กับเราเหมือนเดิม
ครับผม นะฮะทั้งวันทุกวัน
ใช่ไหมคุณภคพล
ฮะ ครับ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 
อยู่กับก็อยู่กับทุกคนไงใช่ไหมคุณภคพล
ก็ก็ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ตอนนี้ผมกำลังทำรายการพรุ่งนี้กำลังมองมันเลยฮะ
อ๋อเหรอฮะเอ๊ะรายการอะไรนะพรุ่งนี้ <laughs> อะไรนะ
อ่าสีสีอ่ะเออ
อ๋ออ๋อโอเค อ๋อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นอ๋อใช่พรุ่งนี้พูดถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้วันพุธก็เป็น เจาะเชฟ <laughs> เจาะ
เจอสเปซ
ใช่จากเซฟเราคิดอะไรยังไม่เสร็จกันเลยโอ
เจาะ
้
เจาะเชฟ
เยี่ยม
เจาะเชฟนะครับ
นะฮะ
กับแคมเปญชุดยอดคอมบิทงานรายการสุดท้ายของจักรวาล Fourtytv Selected นะฮะ
แล้วก็แล้วก็เป็นรายการสาระของคุณเตอร์รัฐศาสตร์ด้วย
อืมในในเดือนนี้ใช่ไหม
ในในใน
แคมเปญนี้เลยฮะแคมเปญนี้เลย
อ๋อแคมเปญ
มันเป็น
อ๋อแคมเปญนี้รายการสุดท้ายของแคมเปญเลยนะ
อ่าของ
อืม
ของเติร์ดดิของเติร์ดของเติร์ดนี่โอ้เรายังมีรายการอยู่เออ
อ๋อเฉพาะเตอร์คนเดียว อ๋อเฉพาะเตอร์คนเดียว
เรายังพูดว่าหมดแคมเปญไม่ได้เรายังเหลือประมาณไม่ถึงสิบแล้วตอนนี้
เออมันมันจะหมดเดือนแล้วนี่
แต่ทุกรายการหมดเลยสนุกสนุกสนาน
เออนะครับ
อืม
คุณเติร์ดรัฐศาสตร์
นะฮะแล้วก็ฝากด้วยโชว์เคส
อ่าโชว์เคสวันจันทร์หน้าเอ้ยถูกแล้ววันจันทร์หน้าครับ <laughs> วันจันทร์หน้าวันที่สามนะครับก็มาดูกันได้นะครับว่ามีรายการไหนดีๆรายการใหม่ๆจากทุกบริษัทนะครับ เออ นะฮะตายแล้วคุณรัฐศาสตร์เป็นดาวิน่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดาวิน่าครับรัฐศาสตร์ทาเลนต์นะฮะ
แกก็เป็นทาเลนนะ
อ่าควิสทาเลนต์ควิสทาเลนต์นะฮะ จาก Who Wants to Be a Millionaire ฮะเหมือนสลับรายการกันนะฮะอยู่ไอทีวีเหมือนกันก็คอสรายการกันได้ นะ อ่าไม่อยากจะเปลี่ยนชื่ออ่ะ ไม่อยากจะไม่อยากเปลี่ยนพี่บุ๋มเป็นเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นบูลลี่เขาอีก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เออ ไม่ได้ไม่ได้
นะ
อ่ะถ้าแต่ถ้าวันนี้นะครับเรามียูนิเกมนะครับเรามีพัตเตอร์บ็อกนะครับเรามีคิงออฟเดอะซีรีส์นะฮะเออ หลายชั่วโมงเต็มนะครับโอ้โห แล้วก็แค่เปย์คนเปลี่ยนงานนี่ยังมีเยอะฮะไม่ต้องห่วง
ไม่ได้ไป
นะครับไม่ว่าจะมันจะหมดมันจะหมดเลยอยู่แล้วยังมี
หลักสิบแล้วไม่ตามไม่ถึงหลักสิบแล้ว
เออไม่ถึงสิบแล้วเนาะ
ใช่สนุกสนานแน่นอนทุกรายการ
แต่ก็ยังเยอะอยู่นะ ยังเยอะอยู่นะ
อาเจสพัดมาแล้ว
อ่ะมาแล้วอ่ะดีฮะอ่ะ
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับว่า รีสอร์ทของเราวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ทำไมไม่ไปวะเดี๋ยวนะอ่าก็เลย ที เอส พัท Channel Studio อ่ะ อ่ะไปเราไปกันเลยเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
โอเคเจอกันนะครับ
ครับเจอกันในรีบ
วันศุกร์เจอผมกับโบนะฮะสุดท้ายละ
อ่ะไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
ซอยจุซอยจุ